ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
Uh, hello?
พบกับเราเฟรดดี้ครั้งนะครับวันนี้เราจะ
Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
มา เล่น ขับส เปกลองโหลด ง่ายแต่
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can.
เราจะไม่เล่น อีกแล้ว
บ้าน บ้านเราไม่เคยเชื่อไม่ใครนะจะบอกให้เขาไม่เคยเชื่อแมวจริงๆ
มันเชื่อมเป็นอยู่แต่
มีครั้งเดียวที่ไปบ้านพี่บุญมี
ไม่ใช่
ไปเจอพี่กีพี่กีกับแกเชื่อมสองคนตุบตับตุบตับตุบตับ
เชื่อม
เรา
พอดีว่าเออไอ้บิ๊กกับไอ้เอ็มมัน
แกโทรมาบอก
ไอ้มันเชื่อมได้เลย
ลูกน้องมาหาลูกพี่หน่อยบางไทร
มันเข้าใกล้
มันมันเชื่อมได้แต่มันไม่เชื่อม
พี่มีโทรมาหาเราบอกมาหาลูกพี่หน่อยบางไทร
แล้วมันไม่อยากทำไง
บอกว่า
บอกว่า
ไปทำไมวะบอก
ถ้ามันมาช่วยมันไม่มากับพี่มันก็ไม่ทำ นี่มันทำไม่ได้
ไปถึงพี่เมื่อกี้ บอกว่า โอ้ยสองคนเอานี่จนเหล็กทะลุหมดแล้วบอก ทำอะไรไม่รู้แกทำคอกอะไรไม่รู้
ตูตูม้วนว่า
สองทำใหญ่นะทำเข้าเข้าบ้านหลังเนี้ยเท่าเท่ากระต๊อบนี่แหละสองสามอัน
ทั้งวงกบประตูสำหรับประตูเนี่ย
เออ เชื่อมจนทะลุหมดอ่ะพี่กีอ่ะมือแกก็สั่นนะเมื่อกี้ ไม่สั่นนะเมื่อกี้ยิ่งไปเจอเหล็กอย่างเงี้ย
ซ้ายแล้วนะ
เออ
มือซ้ายคือสั่น
แกจิ้มไฟฟ้านี่แกสั่นหมดอ่ะบอกโอ้มามาเดี๋ยวผมเชื่อมให้
กลัวไฟช็อตว่า
ใช่สั่น
เป็นอย่างนั้น พี่กีรีบพอไปหมดแล้ว
แต่ว่า
ไปคือตะปู
อายุเยอะ ลุงภูลุงภูไม่
สั่นหมด
อะไรไปลูกก็เอ้ย
ปลาปลาเนี้ยวยัง
ตาตา
ตาก่อน
ตามองไม่เห็น
แต่ตาตาไม่ดีแล้ว
ตาไม่เคย
ตาไม่ดีเลยปลาเนี้ยวพี่ปูบอก
ขนาดต่อสายไฟนี่บอกบิ๊กต่อสีนั้นใส่สีนั้นสีนั้นใส่
แต่ผมเห็น
ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชม part หนึ่งสองสาม
ไกล มองไม่เห็น มองไม่เห็น
ถูกลบ
เอออยู่ใกล้
สามจุดหนึ่งลบถูกลบไปแล้วต่อไป
ตามอายุมันเป็นทุกคน
ก็บอก
ก็ต้องสามสองนะคะ
สีนั้นใส่ตัวนั้นนะสีนี้ใส่ตัวนี้ไอ้บิ๊กก็ใส่การตามที่บิ๊กบอก บอกให้ดูสเปคมันสิบิ๊กกี่แอม
เฮ้ย
ดีมันไม่กลัวไฟเว้ยมันไม่ได้
ตัวอะไรบิ๊กมันก็เรียนมา
อ๋อเออ
ไฟบิ๊กก็เรียน
มีไฟฟ้ารถยนต์มันน่ากลัวที่สุด ถ้าถ้าไม่ดีไฟฟ้ารถยนต์แรงนะ
โดนมาแล้ว
โอ
แอมมันสูง
แกเบ้อร์สิบอะค่อย ค่อย ขันน็อต
แอมมันสูงไง
ตายแล้วจะบอกให้
ขันน็อตจะทุบบอก
เหรอ
แอมมันสูง
มันไปโดนใส่ตัวถังรถ
ไอ้
แอม
รถยนต์เนี่ยนะ
ไหม้เลย
เออแอมมันสูง
อันนี้ไอ้เบิร์ดเอาไปสตาร์ทรถคันเก่าน่ะถ้ามันชาร์จเองอ่ะแขนไหม้เลยนะ เป็นหมื่นโวลต์อ่ะมันความแรงของมันอ่ะ
เอา ไอ้ช่างคนนั้นมาบอกไอ้ผมจี้ใดกับขั้วบวกขั้วลบอ่ะ
นั่นแหละ มันเก่งมันเป็นน่ะ
มันมันมันเป็น
อ๋อ
โอ้ถ้ามันช็อตนี่เราจะบอกให้
มันบอกว่ารักรถไอ้เฮ้ยเฮ้ยบอกเรา
ไฟบ้านนี่ช็อตเนี่ย
เอ็น
ไม่ใช่มัน
ให้แล้ว
ของเรารักรถไง
ช้อนตักไป
อ๋อนั่นแหละ การขโมยรถเนี่ย
เอาดี
อ๋อ
จะได้อร่อยหมาจะได้มา
สอนไง แล้วไปสอนให้
แย่งหน่อย
พ่อเอาผักตั้งเลย
เราทำไมวะ ตั้งแต่รถเก่านู่น
เอา
มาเดี๋ยวเล็กเล็กกินด้วยกัน
ไม่
ไอเราก็ไม่รู้นะว่ามันไฟมันแรงขนาดนั้น
ไม่กินเขากินอะไรเป็น
โอ้ย
เขาไม่กินหรอกเขาให้เรากินถ้าเรากินหมดเขาก็ดีใจแล้ว
แรงไม่แรงเองต่อเตาแก๊สติดอ่ะ
เราก็ไม่รู้กัน เราทำแก๊สอะไรเราก็
ฮะ
มีนะ
เอามือจับถุงข้างหนึ่งแล้วจับไฟรถยนต์ เปิดเตาแก๊สมาปุ๊บสตาร์ทรถยนต์ปุ๊บจิ้มแตะปุ๊บไฟตุ๊บเลย แต่คนไม่เป็นไร แต่ต้องมีที่ออกนะ
ถ้าไม่มีที่ออกก็ตาย
ไม่มีที่ออกมันก็
ตาย
ตุ๊บตรงนี้
หัวใจมึงตายอะ
ถ้าไม่มีที่ออกก็ตาย
ไอ้นั่นมันทำบ่อยทำจนมันตายอะ ออกรายการทีวีตายเลย
ตายละ
ตายแล้วเดี๋ยวนี้ไฟมันช็อตบ่อยไฟผ่านตัวบ่อย
มัน อืม
เลือดมันแห้ง
นี่นี่ใส่นี่ใส่จาน
มันไหม้ไง
นี่ดิ
ใส่จานนะ
นี่
ไฟมันเข้า
ใส่จาน
เอาไว้ไปเทศหมามันกิน
หัว
เทให้กองให้
ขาเป็นตูดไง
โอ้โหพี่
มันจะได้ไม่เดิน
เอาไปไกลๆหน่อยนะ
เอาไว้ที่หน้าหัว
ไม่ได้ตรงนี้หรอก
นู่นน่ะ
ที่นอนค่ะ
เออนู่นตรงนู้น
เอาไว้นู่นประจำเลย
ฮะ
เอาไว้เนี่ย
เอาไว้นู่นประจำมันนะมันเททิ้ง
ไม่ไอ้นู่น ข้างๆรั้วน่ะมันไปได้มันดมกลิ่นไปได้อยู่
ไม่เป็นไรมันจะไม่มากวนพดหน่อย
มันเอาปลาร้าไปกินเมื่อคืน
คักคักคัก คืนนี้มันมาลักป่าไป
เออ
มันเอาปลาร้า
อุกะอุกะไอเราก็นอนไม่หลับกลัวผี
เราจะมาขโมยนี่ มาดึงไอ้นั้นไปแล้วอ่ะไอ้ไอ้ปลาหมึกกับ
กลัวอะไรวะ
กับปลาเค็มอ่ะว่าจะ
คนอยู่รอบตัวตัว
แก้วมา
เอาไป
เองนอนอยู่ในในกว่าเพื่อน
เอา
ไฟฟ้ารถยนต์
เอาไปครับ
ถ้าเป็นทุกวันเนี้ย ผมไปเดินสายไฟนี่
รับกินเนี่ย
ได้ตังค์เยอะกว่าไฟฟ้ารถยนต์เมื่อก่อนมันเป็น รถยนต์รุ่นเก่า ไอ้ นิสสันเซฟิโล เอ สามหนึ่ง
ไอ้หมอนั่นสอนให้ผม เรา
ผมทำ สตาร์ทติดทั้งคันอ่ะ
ไม่รู้นะว่าไฟแรง
เปลี่ยนลูกสูบหกตัวเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนมันเดินไฟให้เปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนหวีคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ใหม่
อืม
ใส่ คลัตช์ทองแดง
ใช้ได้
ผมทำอ่ะคันหนึ่งติด
กินเล่นๆไปเรื่อยๆเวลาเรายังมี
ตอนผมไปเรียนอ่ะสอง เกือบสองปีไปเรียน
อันเนี้ย ไอ้
ใบประกาศเลยเนี่ยฝาบ้านน่ะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
จริงถ้านั่นเนาะ
เรียนมา
ทำกลางคืนได้อยู่
เรียน
พอแล้ว
ไฟฟ้ารถยนต์นี่โอ้
แค่นี้เราก็พอแล้ว ได้แค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วพอเอ้ย
ดูมันเดินคันหนึ่งเนี่ย
เวลามันน้อยใช่ป่ะละเอียด แค่นี้ก็ว่าได้เยอะแล้ว
ไม่
โอ้โห
ไม่ใช่ช่างแบบ
ขนาดไอ้นั้นนะ
ผมจะมองไว้ทีละช็อตนะ จะไม่ไม่ได้ก็ สั่งทำสั่งทำเลย
เฮ้ยกินบ้างดิ
มาเด็ด
ทำไรเหนียวมาแล้ว
กินแต่น้ำกินตักน้ำเต็ม
พดไม่กินเลยนะ
บอกจริงๆไม่ว่าผม เขา น้องไปคัดเลือกมาแล้ว
ก็ไม่ยอมกิน
กินทุกวันนะ
บอกว่า
ที่เรา
ไม่
แบบนี้เพราะว่าเราไปกดอะไรไม่รู้
ทุกวันบอกว่าไม่ยอมกินปลา ไม่ได้บอกว่าไม่ยอมกินช้าง
มันครบ
บอกว่ามันคิดถึงไอ้เอี้ยงมันไม่ยอมกินตรงกินปลา
แล้วทำให้เรา ต้องเล่น
ข้าวปลาไม่กิน
เออ
คือ
คิดถึงแต่แซ่บมันบอก
เป็น นา เป็น
มันเหนื่อยอะไรมันเหนื่อยกันร้อน
เปลี่ยนอะไรนะ
มันมันเหนียว
Minecraft ท่อง
แต่มันก็ยังดีนะวันนี้มันยังมีลม
โลก
เออวันนี้มีลมอยู่
เอ้ย อวกาศ
โอ้ยวันแรก
ถ้าล่มๆนะ
ท่อง
จะตาย
อ้าวยังไม่ถึงสอง
ถ้า
อวกาศ
ทุ่มเนี่ย
ยัง
ถ้าล่มๆนะผมจะ
เอาเอาแต่โดดเนาะ
ไม่ใช่
จะนั่งคุยนั่นเลย
เฮ็ดแต่หัวค่ำ
แต่มันมืดเร็วนะ
อืม
ชื่อว่าจุดเด่น
มันคือมันขึ้นนี่มันโดดงอนเฮาตัวสีแล้ว
ตอนจุดเด่น
อาจารย์แก
ซีซั่นสอง
วางแผนไว้ให้นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทำเป็น step ไปเลย
ลูกน้องคุยเยอะนะ คุยกันเก่งเก่ง ไม่ไหว
แต่นั่นเก่งพระเจ้า
เราไปไม่อะไรเราช่วยคนได้เพราะเรารับคนมาเราลำบาก จริง ถ้านายไม่มาพวกเราไปไม่เป็นอันนั้นน่ะกว่าจะคำทางได้โอ้โห
โอ้ยเรื่องของเรื่องคือถ้าเกิดสอง
มันไป
เสีย
คนไม่
เปลี่ยนอยู่
ไปวันหนึ่ง
มา
แต่มันช้า
สองคนไม่มานี่ทำไม่ได้แน่เลย
ช้า อืมกว่าจะคำกว่าจะคำทางได้เลยโอ้โห
เอ็นว่า
มันช้ามันทำได้แต่มันช้า
ช้าอืม ถ้าสองคนนี้มาทำ
ไอ้พจน์มันยังถามอยู่ว่า
ไม่เสร็จหรอก
ถ้าผมไม่มาแล้วพี่จะทำไง ก็ทำของพี่ไปเรื่อยๆเลยแต่มันไปถึงไหนก็ได้แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ดังที่ใจเราคิดอ่ะ
ไม่มันถ้าว่าดินถมใหม่นี่มันต้อง มันได้มาตรฐานหน่อย
คือมันถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันช้าไม่ใช่ว่าทำ
ดีที่เรา
ผมน่ะอุดไม่รู้จะอุดตรงไหนแล้วแบบอุดอยู่คนเดียว
ปั้นนะ
อุดปูนะไงไม่ไม่ให้ไหล
อะไรฮะ
น้ำออก
จะน้ำไหลอะไร เนี่ย มันก็อยู่ในบ้านนั่นแหละเออมันจะไป
มันไม่ไหลออกข้างนอกไง
อ๋อหามาไปก่อน
มันก็ใช่อยู่
ถ้าเกิดว่ามันเอา